เอาละครับผมสิ้นเสียงระฆังยกที่1ครับคู่ปิดท้ายรายการครับมารับชมครับอาจารย์กังวานครับ หรืออาจารย์จุนทรทานและก็จัดครับสับชกไปที่เรียบร้อยครับ มาดูครับ แข่งขวาท่อนสูงครับพันจิ๋ว กับนิโคลัส วออุรชาครับจากประเทศอาร์เจนตินาครับ นี่ครับถีบซ้ายครับเตะขวาครับเรียกได้ว่าหนักเจอหนักเลยครับคู่นี้ ดูครับว่าใครจะทนทานได้กว่าใครครับ มาเนี่ยครับจังหวะกอดครับอาจารย์กังวานครับจับแยกมาครับสับชกใหม่ครับ ขยับเข้าหาครับนิโคลัสเตะขวาล่างครับ จิ้มขวาเตะซ้ายครับนิโคลัส เตะซ้ายสูงครับพันจิ๋ว จากจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับเตะซ้ายครับอ้าวเกี่ยวคอครับแทงซ้ายครับนิโคลัส ตีซ้ายครับ จานกังวานครับจับแยกมาสับชกใหม่ครับ มีเตะซ้ายครับพันจิ๋ว ถีบซ้ายครับ ดูครับพยายาม ต่อยขวาเตะซ้ายครับนิโคลัส แต่ว่าจังหวะยังไม่ถึงครับอ้าว เดี๋ยวเตะขวาครับพันจิ๋วเตะขวาไปแข้งที่สองครับ มีเตะซ้ายกลับไปบ้างเหมือนกันครับนิโคลัส มาเนี่ยครับดักหมัดขวาครับนิโคลัส ถีบซ้ายครับพันจิ๋วแล้วกระโดดเข่าลอยใส่ครับเกี่ยวคอครับพันจิ๋ว ขวางหน้าไว้ครับทางด้านของนิโคลัส ดูครับเตะขวาครับพันจิ๋ว เนี่ยครับอ้าว ผัดกันล็อกครับมีตีครับทางด้านของนิโคลัสตีเข่าซ้ายครับ จานกังวานครับจับแยกออกมาสับชกใหม่ครับ เตะขวาครับพันจิ๋ว เตะขวาวืดลึกมาพยายามจะเสริมด้วยจระเข้ฟาดหางครับนิโคลัส ดูครับมีเตะขวาครับพันจิ๋ว เตะซ้ายครับอ้าวหมด แล้วครับมารับชมกันต่อครับยกที่2ครับ ดูครับเตะขวาครับพันจิ๋ว แข่งซ้ายยังไม่ถึงครับนิโคลัส เตะขวาครับพันจิ๋ว แล้วเตะซ้ายครับ เตะขวากลับคืนมามีจระเข้ฟาดหางครับทางด้านของนิโคลัสครับ ถีบซ้ายครับพันจิ๋วขยับเข้าหาครับนิโคลัสศอกขวาครับ ตั้งเข่าบังเอาไว้ครับพันจิ๋วจานกังวานครับต้องจับแยกมาครับ นี่ครับตีเข่าขวาครับนิโคลัสตีเข่าขวาครับมาเรียกได้ว่าขวางเอียงเลยครับทางด้านของนิโคลัสครับขวางหน้าพันจิ๋วไว้เตะขวาครับพันจิ๋ว ตีเข่าซ้ายครับนิโคลัส ตีเข่าซ้ายครับ จานกังวานครับจับแยกออกมาสับชกใหม่ครับเตะซ้ายครับพันจิ๋วเจอแข้งขวานิโคลัสครับโอ้โห ดูครับแทงซ้ายครับนิโคลัสกอดเอาไว้ก่อนครับพันจิ๋ว จานกังวานครับจับเบี้ยงมาสับชกใหม่ครับ ดูครับพยายามเกี่ยวคอมาครับทางด้านของพันจิ๋วครับแต่ว่าเจอนิโคลัสนี่แกขวางหน้าไว้ครับโอ้โหเรียกได้ว่ารู้เกมทันครับ ขยับเข้าหาครับเตะขวาดักไว้ครับพันจิ๋ว แล้วยังไงครับเตะซ้ายครับนิโคลัส ตีเข่าขวาครับนิโคลัส ขยับเข้าหาครับมานิโคลัส เรียกได้ว่าใส่เกียร์ถอยได้ทำหาเกียร์อาอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยครับเดินหน้าอย่างเดียวครับนิโคลัส ดูครับเตะขวาครับนิโคลัสขยับเข้าหาแล้วเกี่ยวคอครับตีเข่าซ้ายครับตีเข่าขวาครับตีเข่าขวาครับนิโคลัส เรียกได้ว่าหน้าหลังนี่ได้หมดเลยครับทางด้านของนิโคลัสครับ ดูครับโอ้ยเจอหมัดขวาดอกนี้ครับหงายท้องลงไปแล้วครับพันจิ๋วครับโอ้โห แม่ไม่ทันได้ ป้องกันตัวครับทางด้านของพันจิ๋วครับ สวนกลับทีเดียวครับเรียบร้อยเลยครับ จานกังวานต้องยุติการแข่งขันเลยครับผมโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับ
获胜的选手是 Winner Blue Boxer 蓝方胜。
ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
现场所有来宾，我们再一次为他今天精彩的表现，为他掌声欢呼声。
นิโคลัส วออุรชาครับ